สวัสดีค่ะ คุณอยู่ใน channel NOKSY นะคะ วันนี้เราจะมาทำคำถาม Q&A กันในรถนะคะ เพราะว่าฝนตกเราจะไป คาเฟ่แต่คาเฟ่ปิดหมดเลย เราไปไม่ทันแล้ว เราก็เลยมา Q&A กันในรถแทนนะคะ ไหนลองเอาคำถาม Q&A ยอดฮิตจากในเน็ตเลย เราคิดสดๆ เรา search ถามเมื่อกี้เลย
คำถามแรกเลยนะเขาให้รีวิวคนถาม
รีวิวคนถาม คนถาม
เข้าใจไหมนี่คือคนถามก็คือว่าให้มึงอะพูดถึงกูว่ากูเป็นยังไง
คือมึงเหรอ อ๋อ โอเคโอเค อ๋อมึงก็เป็นคนแบบว่าแบบพูดจารู้เรื่องแล้วก็เหมือนแบบว่าคุยกันรู้เรื่องแล้วก็
ก็คนเนาะ
คือจะเป็นทุกอย่างให้กูแล้ว เพราะว่าเป็นแอดมินเป็นทุกอย่างแหละ
เออ อ่ะ
เพราะว่ากูจะโทรหามึงตลอดเวลา
นึกอะไรไม่ออกก็ให้โทรมาหาว่างั้นเถอะ
ถ้านึกอะไรไม่ออกก็จะโทรหาทันที
อ่า
เป็นแอดมินเพจด้วย เป็นคนที่แบบว่าไปทำคลิปก็ต้องไปด้วย แล้วก็เป็นทุกอย่างแหละ ตอนนี้เป็นทุกอย่างเลย
ดีมาเริ่มคำถามต่อไปคำถามที่สอง
มึงสิมึงยังไม่ตอบเลย
ก็กูคนถามอ่ะคุณ
ไม่ถามแบบคือถามแล้วก็ต้องถามตัวเองแล้ว ถามกูแล้วตัวมึงก็ต้องตอบด้วย
อ๋อ โอเค มึงอะนะมึงก็เป็นคนที่แบบว่าพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ <laughs> กูบอกอะไรไปมึงก็จะรู้แต่มึงก็ลืมแล้วมึงก็ไม่ทำ
ใช่ 3 วิ 3 วิเอาใช้คำว่า3 วิพอ
แล้วก็เป็นคนที่
บ้าง
คิดอยู่ตลอดว่าจะต้อง
อยากทำนี่อ่ะ
พอยังไม่ทันทำเอาเราเตรียมจะทำ
เฮ้ยทำมันนู่นนะดีกว่ามึง
ก็เปลี่ยนไปอีก
เปลี่ยนไปเรื่อย
มันคืออะไรคือกัน
เป็นคนมีโปรเจกต์เยอะ
อันนี้เป็นคนแบบอยากทำนู่นทำนี่แล้วก็มาสั่งให้นี่ทำตาม แล้วนี่ก็ทำตามไม่ทัน
เออ
ก็คือแบบอยู่กันสองคนไปไปมาก็ด่ากัน
เออปวดหัวดีเป็นคนปวดหัวกันทั้งคู่
อยู่อย่างนั้นเอง
โอเค
มาต่อด้วยคำถามที่สอง เล่าเรื่องตัวเองหน่อย
เล่าเรื่องเราเหรอเรื่องอะไรเดีย
เรื่องเราก็คล้ายๆกันคือ มีลูกมีผัวเป็นแม่ค้าออนไลน์แล้วก็ตอนนี้ก็คือ จะทำเป็นยูทูบเบอร์
เป็นช่องของเราเอง
<laughs> ใช่
เรามีคนละช่องนะมาจากช่องไหนบอกหน่อย
ใช่ อันนี้นะคะมาจากช่อง Story D Channel นะคะ
ใช่ของเราเป็นช่อง NOKSY Channel นะคะคนที่ติดตามอยู่ก็จะเห็นช่องเรานะคะ
ใช่คือทำด้วยกันกับเพื่อนแล้วก็จะมีแบบถ่ายเป็นส่วนตัวก็คือโควิดเราไม่ค่อยได้ไปไหนด้วยกันเนาะ
ใช่ โอเค
ก็เลยจะแบบแยกช่องกันสักพักหนึ่งอันนี้ก็คือจะทำกับลูกกับอะไรไปแบบสนุกสนาน
อยากถ่ายอะไรก็ถ่ายนะคะแล้วแต่วัน
ใช่ <laughs> โอเคต่อไปนะคะเป็นคำถามที่สาม เพลงที่ชอบตอนนี้ นะ
ชอบเพลงเก่าชอบเพลงคลาสสิก ชอบแบบ พี่โซคูพี่โจ๊กอะไรอย่างงี้ซักอ้อยอะชอบฟังเพลงซักอ้อยชอบเพลงแบบมันมันแบบเอ้ยเฉยดี
เพลงส่วนเพลงที่ชอบอะตอนเนี้ย
ถ้าตอนนี้เหรอตอนนี้เลยเหรอตอนนี้เลยไม่เคยฟังเพลงรุ่นใหม่เลยอะ ไม่รู้เพลงอะไรดังอะ
แทบจะไม่ได้ฟังเพลงเพลงที่ฟังคือเพลงที่ลูกร้อง
ใช่อ๋อรถไวบ๊อบแบงไป <laughs> E I E I O
เหรอ
อันนี้เพลงไหมถือเป็นเพลงไหม
จริง ก็คือเนี่ย
รถไฟบ๊อบวิ่งไปตามทาง
เออ
E I E I O อ่ะคือได้ยินเสียงที่ลูกฟังก็คือเพลงที่เราจะฟังเท่านั้นเลย
ใช่
อ่ะ
ต่อไปคำถามที่สี่ 1 ถึง 100อ่ะให้ความน่ารักเองกี่เปอร์เซ็นต์
99
โอ้โห
น่ารักมากก็คือจะให้100นึงเกรงใจให้99เหลือเว้นสัก1%เป็นคนน่ารักมากจริงๆถ้าใครรู้จักต้องรักนี่แน่นอนอ่ะคำถามต่อไปมึงอ่ะ
ไม่รู้อะว่าตัวเองน่ารักกี่เปอร์เซ็นต์
จะให้100%ก็เกรงใจคนดูอะ
ข้ามไปก่อนคำถามเนี้ย item ที่ต้องมีติดตัว
แว่นตาค่ะ มึงอะ
โทรศัพท์เป็น item ไหมล่ะก็อยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลา
ไม่รู้อะโอ้โห ตลอดเวลาก็ต้องมีเหมือนกันอะงั้นอะ
คือกินจะนอนนอนก็อยู่อย่างเงี้ย จะกินก็กินกินกินแล้วก็โทรศัพท์อยู่อย่างเงี้ย
โอเค
เออนี่ก็เป็น item หรือเปล่าล่ะ เป้าหมายของปีนี้
อยากทำบ้านและทำห้องแบบ เป็นสตูดิโอเอาไว้ถ่ายกันแล้วก็ถ่ายแว่นตาเพราะว่าเราขายของออนไลน์ขายของแล้วก็ถ่ายคลิปทำของเราเองทำ
ตั้งเป้าหมายไว้อะเราจะได้ 1,000 sub
อ๋อ ให้ได้ 1,000 sub แล้วก็ 4,000 ชั่วโมงแล้วเปิดช่องรายได้ให้ได้
ใช่
ถ้าวันไหนที่เราเปิดช่องรายได้เราจะมาถ่ายลง YouTube กัน
แล้วมึงก็สัญญาไว้ว่าอะไรจะซื้อ GoPro
จะเลือก GoPro 10
นี่แหละเป้าหมายของเราของแบบของเราในปีนี้เลยอ่ะ
แต่ถ้า GoPro 11 ออกก็ซื้อ GoPro 11 เป้าหมายปีนี้
เออ ให้ถึง1,000 sub อ่ะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวมาเจอกันว่า1,000 sub เราจะทำอะไรเออแต่เป้าหมายของเราคือยอด
มาเจอกัน ใช่
subscribe ครบ 1,000
ต้อง 1,000 sub กับคนดูครบ 1,000 ชั่วโมง
ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เอ้ย 4,000 ชั่วโมงบ้าง
ใช่
ใช่
แล้วก็รูปโปรดของเรา มีไหมรูปโปรดอ่ะ
รูปโปรด รูปโปรดเหรอรูปไม่มีโหยรูปไหนสวยก็โปรดหมดอะโปรดรูปสวย
ก็ถ่ายไปไหนเที่ยวไหนนี่คือ
รูปสวย
ร้อยรูปพันรูปแล้วก็ทุกทริปก็จะมีรูปโปรด
ขอรูปสวย ใช่
ตลอด
คือจะมีรูปหนึ่งที่แบบถูกใจมาก
เอาแล้วรูปพรีเวดดิ้งก็ปวดอะไรเงี้ย
ไม่เฉยๆเพราะเป็นรูปนานเป็นรูปคลาสสิก ไม่
safe zone
safe zone เหรอ
ใช่ตัวเอง
ไม่มีอะ ไม่มีให้เพื่อนมาได้หมด ไม่มี safe ไม่โซน
ไม่มี safe zone
ไม่มีพื้นที่ส่วนตัวอยากให้เพื่อนเข้าไปได้หมดแล้วก็เข้าไปที่ของคนอื่นด้วย
นี่ก็ไม่ได้มี safe zone อะไรขนาดนั้นแต่เวลาจะทำอะไรที่แบบเป็นงานเป็นการก็คือในห้องนอนตัวเองอะแค่นั้นเออ
เออ ใช่
อาหารโปรด
กินได้หมดหลายอย่างโปรดหลายอย่างมากเลยอะ
นี่ชอบสุดเลยส้มตำ
โอ้โหส้มตำถึงกับตำกินเองอะมีคลิปตำส้มตำอะคลิปตำส้มตำที่ลงก่อนหน้านี้ไงนั่นแหละส้มตำไง
ใช่ ก็คือว่างๆนึกอะไรไม่ออกก็ตำส้มตำกิน
เมื่อก่อนนะตำไม่เป็นเลยนะตั้งแต่มีโควิดหัดตำเองตอนนี้คือตำเองแซ่บกินที่ไหนไม่อร่อยก็ต้องตำกินเอง
ร้านไม่เปิดไงก็ต้องหัดทำเอง
ต่อไป
สถานะตอนนี้
แต่งงานแล้วค่ะมีลูกมีผัวค่ะลูกหนึ่งผัวหนึ่งค่ะแต่อยากลูกหนึ่งผัวสองแต่ไม่ได้
อันนี้ลูกสองผัวหนึ่งชอบ แล้วก็ต่อไปอยากไปเที่ยวที่ไหน ให้เลือกทะเล
ตอนนี้อยากไปทะเลเพราะไม่ได้ไปทะเลนานแล้วอะ
โคตรอยากไปทะเล
อยากไปทะเล
ครอบครัว
อยากใส่บิกินี่
ครอบครัวเนี่ยเที่ยวทะเลบ่อยมาก
เอ๊ะถ้าเราหมดโควิดเราจะไปทะเลด้วยกันสองครอบครัว
ต้องไป คือแบบปีนึงนี่ต้องไปเที่ยวทะเลไม่ครั้งนึงก็สองครั้งแต่เข้าโควิดมาปีหลังเนี่ย
ไม่ได้ไปเลย ไม่ได้ไปเลยเนาะ
บ้านยาวไปเหมือนกัน
จบคำถาม Q&A ปิดช่องกันดีกว่าเราอะ
โอเค
เดี๋ยววันนี้เราปิดคลิป Q&A เท่านี้ใครที่อยากถามอะไรเกี่ยวกับอะไรหรือเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรานะ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาถามได้เลย เดี๋ยว EP หน้าเราจะทำ Q&A ให้ใหม่ ถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเรานะคะ ขอปิดช่องแค่นี้นะ ใครที่เข้ามาดูช่องเราแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย